EP 7 ต่อตอนที่ 13 เชอริน เขาร้องตะโกนตามหลังพลางเร่งฝีเท้าตามอีกฝ่าย มีอะไรอีก ขอโทษดีกันได้หรือยัง ฉันมาซื้อของให้พี่เทรแล้วก็เลิกพูดถึงเรื่องโกรธไม่โกรธสักที ไม่พูดเธอก็เหวี่ยงใส่แบบนี้จะให้ฉันทำยังไง อยู่เงียบๆ เชอรินสั่งคำขาดพลางจ้องมองตาไม่กระพริบเขาจึงได้แต่พยักหน้าเข้าใจ ทั้งสองเยี่ยมเซจนดึกดื่นก่อนจะถูกพยาบาลไล่ออกจากห้องเพราะต้องให้คนไข้ได้พักผ่อน เพียงแค่ทั้งสองอยู่ในรถตามลำพังเขาก็ปฏิบัติการง้อเธอทันที ตอนนี้พูดได้หรือยัง จะพูดอะไรก็ว่ามา เธอโกรธฉันเรื่องเมื่อคืนใช่ไหมขอโทษนะก็อารมณ์มันพาไป แสงเหนือเอ่ยพลางรัดเข็มขัดนิรภัยให้เธอ ฉันไม่อยากคิดถึงเรื่องเมื่อคืนอีกเชอรินหน้าแดงก่ำจากที่จะโกรธอีกฝ่ายกลับผ่อนผันลงยามคิดถึงการกระทำบนเตียงเธอก็แทบจะมุดหัวเข้ากระดอง แปลว่าเธอไม่โกรธฉันแล้วใช่ไหม ไม่ได้ไม่โกรธแต่ช่วยลืมเรื่องนั้นไปด้วย ก็ได้ ชายหนุ่มตอบรับพลางส่งยิ้มหวานถึงจะอยากเถียงกลับใจจะขาด เขาจะลืมเรื่องเมื่อคืนไปได้ยังไงและแน่นอนว่าเธอก็จะต้องลืมไม่ลงเช่นเดียวกันเวลาผ่านไป1 อาทิตย์ก็ถึงช่วงเวลาที่เชอรินรอคอยมาตลอด ในที่สุดเธอก็เรียนจบสักที งานรับปริญญาถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติเชอรินแวะไปเยี่ยมพี่ชายก่อนที่จะมาถ่ายรูปร่วมกันกับเพื่อนๆ แสงเหนือแค่มาส่งเธอแล้วก็เอาแต่ไปทำงานตั้งแต่วันนั้นทั้งสองก็พบเจอกันน้อยมากๆจนเชอรินนึกน้อยใจไม่ได้แต่เธอก็เอาแต่เก็บเงียบไม่เรียกร้องอะไรจากคนแบบนั้นที่แค่หลอกฟันเธอตามใจชอบ พี่แสงเหนือไม่มาเหรอ เพื่อนอีกคนแซงถามเพราะในความจริงแล้ววันนี้แสงเหนือได้วางแผนเซอร์ไพรส์บางอย่างไว้กับพวกเธอ ไม่รู้สิ เชอรินตอบพลางฉายแววเศร้าโศกอย่างเห็นได้ชัดไม่นานเธอก็ยิ้มกว้างออกมาเพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกในใจ มาเร็ว ถ่ายรูปกันตรงนี้เธอสวยมากเลยโอเคโอเคมา 1 2 เซอร์ไพรส์เพื่อนทุกคนต่างกล่าวพร้อมกันก่อนจะมีใครบางคนอยู่ด้านหลังของเธอรอบข้างประดับด้วยลูกโป่งมากมาย พร้อมกับแสงเหนือที่กำลังถือช่อดอกไม้สีขาวอมชมพูขนาดใหญ่มอบให้เธอ เชอรินรับช่อดอกไม้เอาไว้ความงุนงงรอบข้างเต็มไปด้วยชายในเครื่องแบบมากมายที่มาเพื่อป้องกันเธอจากอเหล็ก ขอบคุณนะแต่ทำไมต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้ด้วยหญิงสาวเอ่ยด้วยใบหน้าแดงก่ำ เป็นแฟนกับฉันนะ แสงเหนือเอ่ยเบาๆพลางเปิดกล่องสร้อยคอสีเงินอร่ามออก ต้องเป็นแล้วป้า เพื่อนเธอกระซิบบอกเบาๆ ตกลงตกลง เพื่อนๆปรบมือพร้อมส่งเสียงเชียร์เธอดังสนั่นจนทุกคนมองมาที่เชอรินและแสงเหนือ โน้มตัวมาสิฉันตั้งใจเลือกมาให้เธอเลยนะ แสงเหนือเอ่ยเบาๆก่อนที่เธอจะยอมทำตัวอย่างว่าง่ายชายหนุ่มจึงค่อยๆสวมสร้อยคอให้อย่างแผ่วเบาชอบไหมเอื้อมสวยดีเธอกล่าวพลางส่งยิ้มหวานให้ตกลงเป็นแฟนกันนะไม่รู้สิไปขอพี่เทรดูก็แล้วกันหญิงสาวเอ่ยพลางยิ้มกว้างก่อกวนอีกฝ่ายถึงเธอจะยอมรับของไปแล้วแต่ก็รู้ดีว่ามันยังเร็วเกินไป เธอไม่แน่ใจว่าต่อไปเขาจะยังดีแบบนี้หรือเปล่าจึงอยากจะยื้อเวลาออกไปอีกจนกว่าจะมั่นใจโทษเชรินแสงเหนืออดครวญเบาๆก่อนจะจับมือเธอไว้พลางลากหญิงสาวออกมาจากวงเพื่อนทันทีถ้าอย่างนั้นก็ไปขอตอนนี้เลยเพื่อนต่างเขินอายแทนเชรินก่อนจะส่งสัญญาณให้เธอว่าไปเถอะเธอถูกอีกฝ่ายจับยัดเข้ารถอย่างช่วยไม่ได้ ไม่ต้องรีบก็ได้เชรินบ่นออดแอดภายในรถรีบสิทำไมฉันต้องเป็นแฟนกับนายด้วยอ้าวถามแปลกฉันจะขอเธอเป็นแฟนด้วยเหตุผลอะไรได้อีกคนปากแข็งกล่าวอย่างหัวเสียถ้าจะให้บอกรักกันเลยเขาก็ยังเขินอายอยู่บ้างแค่รวบรวมความกล้าขอเป็นแฟนเขาก็กดดันตัวเองมากพออยู่แล้วกลัวว่าเชอรินจะไม่รับรักแล้วก็เป็นไปตามคาดเขานก ทั้งสองหยุดอยู่ภายในห้องพิเศษของเทรก่อนจะมีเสียงถกเถียงระหว่างชายทั้งสองคุยกันจอแจงั้นฉันขอไปรอข้างนอกก็แล้วกันเชอรินเอ่ยก่อนจะออกมาข้างนอกด้วยใบหน้าแดงก่ำเพราะทั้งสองคุยกันโจ่งแจ้งไม่เกรงใจน้องสาวอย่างเธอ เธอจึงเลือกที่จะมานั่งทานข้าวที่โรงอาหารคนเดียว ก็บอกแล้วไงว่าไม่เอาคนป่วยหนีไปอีกทางไม่รับความเห็นต่างไม่ได้เทรฉันจริงจังนะแล้วเชอรินว่าไงเชอรินให้มาขอมึงนี่ไงอ้าวแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่ารักไม่รักรักดิว่ามึงแค่ตอบตกลงกูก็ได้เป็นแฟนกันละ มึงเอาเวลาไหนไปรักเชอริน ทุกเวลาฮะก็ทุกเวลากูก็บอกแล้วไงว่าจะเอาคนนี้มึงต้องช่วยเพื่อนสิ มึงยังไงกับน้องกูกันแน่เทรหันมาสบตาเพื่อนอีกครั้งด้วยความสงสัยเมื่ออาการร้อนรนของแสงเหนือชัดขึ้นเรื่อยๆว่าไม่ใช่แค่ชอบกันใสๆก็มากกว่าที่มึงคิด กูจะพิจารณาถ้ากูรู้ กูจูบกันแล้ว2 ครั้งโอเคไหม ไอ้แสงเหนือเทรเบิกตากว้างด้วยความตกใจเพื่อนเขาเอาจริงมานานแค่ไหนแล้วมากกว่าจูบอะ กูออกจากโรงพยาบาลก่อนแล้วจะให้คำตอบเทรมึงเลิกแกล้งกูสักทีดิพูดกับพี่เขยอย่างนี้เหรอเทรครับยกน้องสาวให้กูเธอโอเคไหม แสงเหนือพูดพลางยกมือไหว้เพื่อนอย่างนอบน้อมสร้างรอยยิ้มให้กับคนป่วยเป็นอย่างมากดีมากไปถึงขั้นนั้นแล้วจะมาขอกูทำไมเทรบ่นออดแอดถ้าน้องสาวมีใจทำไมถึงให้แสงเหนือมาขอกับเขาล่ะถ้าอย่างนั้นก็รอจัดการกันเอาเองเถอะเขาคิดในใจ รอมึงออกจากโรงพยาบาลนะมึงก็รีบหายไวๆเข้าใจไหม เชอรินเปิดประตูเข้ามาพอดีภาพที่เห็นตรงหน้าคือแสงเหนือกำลังนวดแขนให้เพื่อนสนิทเธอจนหลุดขำออกมาเป็นยังไงบ้างพี่เทรว่าไงแสงเหนือมองเธอด้วยความอับอายก่อนจะเลิกสนใจเทรแล้วเดินมาจับมือหญิงสาวต่อหน้าต่อตาพี่ชายอย่างเทร มันบอกว่าให้รอออกจากโรงพยาบาล แสงเหนือตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาหญิงสาวรู้สึกเอ็นดูคนตรงหน้าเพราะไม่เคยเห็นเขามาอ้อนแบบนี้ถ้าพี่เทรออกจากโรงพยาบาลค่อยว่ากันอีกที หญิงสาวเขย่งเท้าตัวเองก่อนจะหอมแก้มอีกฝ่ายฟอดใหญ่เพื่อปลอบใจก่อนจะสบตากันแล้วส่งยิ้มหวานหยาดเยิ้มจนเทรพลิกตัวหันหนีไปทางอื่น ขนาดนี้แล้วมาขอกูกันทำไมเทรคิดในใจ ตอนที่14คิดถึงเอ็นผ่านไป2 อาทิตย์เทรก็ออกจากโรงพยาบาลแสงเหนือยินดีไปรับไปส่งพี่ชายของเธออย่างแข็งขันไม่บ่นออดแอดสักคำจนสุดท้ายเทรจึงตอบตกลงอยู่ที่แสงเหนือแล้วล่ะว่าจะทำยังไงต่อไปกับน้องสาวตัวดี เชอรินต้องไปฝึกงานในบริษัทใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไกลจากบ้านของเขา เธอจึงย้ายออกแล้วไปหาคอนโดเล็กๆใกล้ที่ทำงานแทนถึงแสงเหนือจะอยากค้านแค่ไหนเขาก็เลือกที่จะสนับสนุนเธอเพราะยังไงเชอรินก็ยอมเป็นแฟนกับเขาแล้วอย่างน้อยทั้งสองก็ได้โทรคุยกันทุกวันในขณะที่หญิงสาวไปฝึกงาน3 เดือนผ่านไปแสงเหนือทนความคิดถึงไม่ไหวแต่ละวันนั้นต้องตื่นมาไม่เจอเธอจนไม่อยากจะทำงานอีกต่อไปทว่าเขากลับได้รับตำแหน่งใหม่เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าจึงต้องทำหน้าที่ดังกล่าวทุกคืนวันชายหนุ่มคิดไอเดียบางอย่างออกก่อนที่จะเสนอให้ทางสน.นั้นรับเธอเข้ามาทำงานในฐานะล่ามแปลภาษาเพราะเธอเคยช่วยเขาเรื่องนั้นไว้พอดีซึ่งช่วงนี้ปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นต่อเนื่อง ทางสน.จึงตอบตกลงเห็นแต่สมควรของแสงเหนือเลยแสงเหนือรีบบึ่งรถไปหาเธอที่คอนโดทันทีเชอรินกลับบ้านเราเถอะนะครับแสงเหนือโอบกอดหญิงสาวจากด้านหลังพลางออดอ้อนคนตัวเล็ก เขากอดแน่นขึ้นเรื่อยๆด้วยความคิดถึงจนเชอรินพยายามผลักออกปล่อยเลยไม่ปล่อยหรอกก็คนมันคิดถึงกลับไปทำงานที่บ้านเถอะฉันหางานไว้ให้แล้วงานอะไร ล่ามแปลภาษาไงเหมือนที่นี่แหละแต่สบายกว่าตั้งเยอะแสงเหนือเริ่มอธิบายเรื่องงานให้กับหญิงสาวเข้าใจก่อนจะแอบจุ๊บแก้มนวลด้วยความหมั่นเคี้ยวเพราะเธอดูตั้งใจฟังเกินไป ชายหนุ่มอุ้มร่างบางเข้าห้องก่อนที่จะขึ้นคร่อมตัวเธอเอาไว้คิดถึงจังเลยที่รักอย่าแม้แต่จะคิดหญิงสาวชี้หน้าอีกฝ่ายที่ส่งสายตาหวานให้จนน่ากลัวถ้าคิดล่ะแสงเหนือประกบริมฝีปากลงทันทีพร้อมใช้ปลายลิ้นสอดแทรกเข้าไปในโพรงปากอย่างเหลืออด นานแค่ไหนแล้วที่เขาต้องทนอดอยากปากแห้งทั้งๆที่เพิ่งจะมีแฟนเป็นของตัวเองแท้ๆ ที่รักอย่าขัดขืนสิครับชายหนุ่มอ้อนเสียงอ่อนก่อนจะจูบลงอีกครั้งเขาตวัดลิ้นหยอกล้อเอาไปมาจนอีกฝ่ายเคลิ้มตามอย่างช่วยไม่ได้หญิงสาวยอมเปิดพื้นที่ให้เขาเต็มที่ก่อนจะโอบรอบลำคอแกร่งเอาไว้สร้างไฟราคะให้กับชายหนุ่มได้เป็นอย่างดี ใน YouTube จะตัดฉากเข้าพระเข้านางออกทั้งหมดสามารถตามไปอ่านได้ที่ลิงก์ที่ให้ไว้ตอนที่15จะไม่ยอมห่างจากเมียเด็ดขาดเชอรินถูกแสงเหนือลากกลับบ้านในที่สุดแต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันที่เธอจะได้ลดค่าใช้จ่ายไม่ต้องไปเช่าห้องแพงๆอยู่เธอจึงยอมกลับไป เขาเล่าให้ฟังว่าพี่เธอเริ่มที่จะมีลับลมคมในเหมือนคนมีความรักทำงานเสร็จก็มักจะมีธุระไปข้างนอกเสมอหญิงสาวจะต้องไปสืบเสาะสักหน่อยแล้วเมื่อมาถึงเธอก็ไปหาพี่เทรทันทีเป็นตามคาดพี่เทรแอบมีสาวในใจซุกซ่อนไว้อยู่โดยที่แม้แต่เธอเขาก็ไม่อมให้เจอ สวัสดีค่ะเชอรินขอฝากตัวด้วยนะคะหญิงเอ่ยเสียงเรียบต่อหน้าพี่ๆตำรวจทุกนายทุกคนต่างยิ้มต้อนรับด้วยใบหน้าที่เป็นมิตรก่อนจะแนะนำที่ทำงานใหม่ให้หญิงสาวรู้จักมากขึ้น ตรงนี้เหรอคะโต๊ะของฉันใช่ครับถ้าไม่มีงานส่วนใหญ่ก็อยู่ช่วยคุณเทรสอบสวนออกไปข้างนอกก็มีอยู่บ้างครับ ขอบคุณค่ะหญิงสาวกล่าวขอบคุณพลางนั่งจัดโต๊ะทำงานใหม่ ทุกคนแอบซุบซิบคุยกันว่าจำเธอได้ท่าทางว่าจะเป็นคนสำคัญของหัวหน้าเมื่อรู้ว่าเป็นแบบนั้นแล้วทุกคนก็เกรงใจน้องใหม่อย่างเธอเป็นอย่างมากเชอรินเสร็จแล้วเหรอเป็นยังไงบ้างแสงเหนือเอ่ยถามหลังจากนั่งรอเธอทำงานอยู่นานจนล่วงเวลามานานแล้ว หญิงสาวพยักหน้ารับเบาๆก่อนจะลาเทรที่วุ่นวายเก็บของตัวเองไปก่อนนะพี่เทรพี่ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นี่นาพี่ไม่ได้รีบสักหน่อยไปนะกล่าวจบเทรก็วิ่งขึ้นรถออกไปทันทีฮ่าฮ่า แสงเหนือหัวเราะขอบใจพลางลากเชอรินขึ้นรถวันนี้ไปหาอะไรกินข้างนอกกันเถอะที่รัก ตามใจนายแล้วกัน เธอกล่าวก่อนจะนั่งหลับตาลงพักผ่อนหย่อนใจในรถ ไม่นานทั้งสองก็มาถึงร้านอาหารหรูชายหนุ่มพาเธอมาทานอาหารจนอิ่มก่อนจะยื่นกล่องบางอย่างให้กับเธอหญิงสาวมองเซอร์ไพรส์แปลกๆในมือหนามีกล่องสีแดงเข้มเขาเปิดมันออกอย่างช้าๆพบแหวนเพชรเม็ดงามวงหนึ่ง เธอใช้มือเรียวปิดป้องปากด้วยความตกใจแววตาเปี่ยมล้นไปด้วยความตกใจและดีใจในเวลาเดียวกันไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเธอ ขอฉันแต่งงานเหรอ เธอถามอย่างแผ่วเบามือไม้สั่นไปหมดแสงเหนือจึงหัวเราะออกมาเบาๆด้วยความเอ็นดูดีใจขนาดนั้นเลยเหรอเขาเอ่ยด้วยรอยยิ้มก็ต้องดีใจสิเธอมองตาเขียวปัดนี่เขาจะกวนโอ๊ยกันอีกแล้วใช่ไหมครับครับแต่งงานกับผมนะแสงเหนือเอ่ยเบาๆพลางหลบตาอีกคนถึงเขาจะซ้อมพูดมันมามากกว่า10 ครั้งแล้วก็ยังรู้สึกไม่ชินสักที อื้ออะหญิงสาวกล่าวอย่างมีความสุขดวงตาเป็นประกายเงางามมองคนรักตรงหน้าทำไมเธอกับเขาถึงมาไกลกันได้ขนาดนี้นะส่งมือมาสิชายหนุ่มสวมแหวนให้เธออย่างช้าๆและพอดีกับนิ้วนางเธอราวกับพาเธอไปลองเองขอบคุณค่ะแต่ทำไมถึงพอดีแบบนี้ล่ะฉันแอบขโมยแหวนเธอไปเทียบมาน่าชอบหรือเปล่า ชอบค่ะสวยมากเลยไว้เราไปเลือกแหวนแต่งงานด้วยกันนะที่รักแสงเหนือเอ่ยคำหวานพลางจุ๊บลงที่นิ้วนางเธอเบาๆบางทีฉันก็สงสัยว่านายรักฉันตั้งแต่เมื่อไหร่เธอเอ่ยก่อนจะจิบน้ำดื่มเบาๆเตรียมตัวกลับบ้านตั้งแต่เป็นยายหมูอ้วนเตี้ยๆดื้อๆไงฮ่าฮ่า นี่นายเธอลุกขึ้นก่อนจะเดินไปหยิกไหล่เขาด้วยความหมั่นไส้ทำไมถึงไม่คิดว่าตัวเองสูงเป็นเปรตบ้างนะโอ๊ยโอ๊ยอุยยะพูดจริงๆนะจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามใจแล้วมาบอกอะไรเอาป่านนี้ เธอบ่นอุบก่อนจะเดินออกจากร้านไปก่อนชายหนุ่มรีบจ่ายเงินแล้วพาเธอไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้อารมณ์ดีขึ้นเธอจึงยอมใจอ่อนพร้อมฉีกยิ้มกว้าง ขอบคุณนะไว้ขอบคุณคืนนี้ก็แล้วกันครับแสงเหนือเอ่ยแซวก่อนจะขับรถกลับบ้านชายหนุ่มอุ้มเธอขึ้นห้องท่ามกลางสายตาของแม่บ้านมากมายก่อนจะจัดการเผด็จศึกตามที่ได้ตะโกนงอกันไว้แต่ละวันนั้นเธอได้รู้แล้วว่าแสงเหนือหาใช่สุภาพบุรุษจุฑาเทพไม่เขาเป็นแค่ผู้ชายหื่นกามคนหนึ่งที่เอาแต่ชอบทำเรื่องอย่างว่าไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแถมยังไม่รู้จักป้องกันอีกด้วย เวลาผ่านไป1 ปีหลังจากที่ทั้งคู่ได้แต่งงานกันและมีอีกหนึ่งชีวิตกำลังหัดคลานต่อแต่น่ารักเด็กน้อยนี่มันหล่อเหมือนพ่อเลยว่าไหมเขาเอ่ยถามเชอรินหลังจากหอมแก้มฟอดใหญ่ไปมา เพราะได้ความสวยของแม่ไปด้วยต่างหาก เธอเถียงก่อนจะวิ่งไปหาลูกชาย นายน้อยยอมมาให้แม่อุ้มหน่อยได้หรือเปล่าคะเชอรินทำเสียงเล็กเสียงน้อยพลางอุ้มลูกเล็กมากอดมาหอมอย่างเอ็นดูอ้อแอเด็กน้อยลูบคลำใบหน้าแม่ด้วยความรักก่อนจะกัดจมูกเชอรินเบาๆอื้อหนูจมูกกินไม่ได้นะคะฮ่าฮ่านายน้อยแค่อยากจะแสดงความรักนะคะ พี่เลี้ยงกล่าวพลางหัวเราะเอ็นดูครอบครัวนี้ทุกๆวันมีแต่ความสุขตั้งแต่ที่แสงเหนือแต่งงานกับเชอรินมาเขาก็ไม่เคยนอกลู่นอกทางกลับบ้านพร้อมกับเธอตลอดตอนเมียท้องก็ถนอมดูแลจนทุกคนต่างอิจฉาตาร้อนไม่คิดว่าคุณชายบ้านนี้จะอบอุ่นกว่าที่คิดไว้ เชอรินฉันรักเธอนะแล้วก็รักตัวน้อยของเราด้วยแสงเหนือเดินมาหอมแม่และลูกอย่างแผ่วเบาพลางลูบหัวลูกชายด้วยความเอ็นดูฉันก็รักนายเหมือนกันแหละถึงจะรักนายทีหลังแต่ก็รักมากกว่านายอยู่ดี หญิงสาวกล่าวพลางก้มงุดด้วยความเขินอายแสงเหนือฉีกยิ้มกว้างอย่างพอใจ ในที่สุดเขาก็มีครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นเป็นของตัวเองทั้งสองรีบเข้าบ้านนอนเพราะพรุ่งนี้คือวันสำคัญของพี่ชายเธอ เทรกำลังจะแต่งงานกับสาวสวยที่เขาเฝ้าตามจีบอยู่นานเป็นปีเทรดีใจมากที่เธอยอมแต่งงานกับเขารับทำบัตรมาเชิญน้องสาวเป็นคนแรกพร้อมกับพาเธอมาแนะนำให้รู้จัก เชอรินยิ้มปริ่มพอใจหลังจากที่ได้ล้อพี่ชายที่สอนอไปเยอะแยะจนพี่ชายงอนตุ๊บป่องเชอรินได้เตรียมของขวัญสุดพิเศษไว้ให้พี่เธอในวันพรุ่งนี้เพื่อง้อพี่ตัวดีที่เป็นคนปากแข็งยิ่งกว่าแสงอเหนือเสียอีกผู้หญิงคนนั้นช่างเป็นคนที่โชคดีมากที่ได้พี่เธอเป็นแฟน ฝันดีนะครับที่รักฝันดีค่ะเชอรินกล่าวก่อนจะหอมแก้มเขาเบาๆก่อนนอนจบบริบูรณ์